ด้านสมาคมศิษย์เก่าวิศวกรรมศาสตร์ ร่วมกับคณะวิศวกรรมศาสตร์และสโมสรนักศึกษา คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะ จัดโครงการนายช่างชวนวิ่ง EN UBU Run สองพันสิบเก้า ค่ะ
สวัสดีครับท่านรองอธิการบดีฝ่ายแผนนะครับ
สมาคมศิษย์เก่าวิศวกรรมศาสตร์ร่วมกับคณะวิศวกรรมศาสตร์และสโมสรนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
นะครับ ซ้ายมือนะครับมีซุ้มถ่ายรูปต่างๆมากมายนะครับบริเวณงานจะมีการ
จัดกิจกรรมส่งเสริมกิจกรรมทางกาย สนับสนุนทุนการศึกษาและการกุศลโครงการนายช่างชวนวิ่ง EN UBU Run สองพันสิบเก้า ณ ลานจัดกิจกรรมด้านหน้าอาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ด รอบ พระชนมพรรษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ซึ่งโครงการดังกล่าวได้รับความสนใจจากคณะผู้บริหาร บุคลากร นักศึกษา ศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และประชาชนทั่วไป ตลอดจนนักวิ่ง สนใจเข้าร่วมโครงการดังกล่าวจำนวน สามพันสี่สิบสาม คน โดยมีนายธนาคมกองเพียร นายอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานเปิด การจัดโครงการครั้งนี้เพื่อนำรายได้เป็นทุนการศึกษาและสนับสนุนกิจกรรมแก่นักศึกษา คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และเพื่อมอบแก่สาธารณกุศล พร้อมทั้งเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์และชื่อเสียงของสมาคมศิษย์เก่าวิศวกรรมศาสตร์ และคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และเพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนทั่วไป ตลอดจนนักศึกษา คณาจารย์ บุคลากร และศิษย์เก่าวิศวกรรมศาสตร์ ได้มีกิจกรรมทางกายภาพและประกอบกิจกรรมร่วมกัน เพื่อเป็นการสร้างความสามัคคี สัมพันธภาพอันดีในครอบครัว และเพื่อให้ห่างไกลจากสิ่งเสพติดและอบายมุขทั้งปวง หลังการวอร์มร่างกายก่อนการวิ่ง นักวิ่งทุกคนพร้อมกันณบริเวณจุดสตาร์ท โดยแบ่งออกเป็น สอง ช่วงการปล่อยตัว เริ่มจากมินิมาราธอนระยะทาง สิบ กิโลเมตร และฟันรันระยะทาง ห้า กิโลเมตร ตามลำดับ นายวีรวัฒน์อักษร นายกสมาคมศิษย์เก่าวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีกล่าวว่า สำหรับการจัดโครงการนายช่างชวนวิ่ง EN UBU Run สองพันสิบเก้า ครั้งนี้ พระปลัดสุรพงษ์จิตยาโน รองเจ้าอาวาสวัดป่าแสงธรรมสาขาที่ ห้าสิบสอง วัดหนองป่าพง และพระครูสังฆพานพิสิทธิ์ เลขานุการเจ้าคณะอำเภอดอนมดแดง และผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดหลวง ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีพรมน้ำพระพุทธมนต์ เพื่อสร้างความเป็นสิริมงคลให้แก่นักวิ่งในช่วงปล่อยตัว นักวิ่งทั้งสองประเภท หลังหักค่าใช้จ่ายแล้วทางสมาคมศิษย์เก่าวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ได้นำรายได้จากการจัดโครงการมอบให้แก่ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ เป็นเงินจำนวน สี่แสนห้าหมื่น บาท
เข้าแล้วเรียบร้อยค่ะ เย้ แล้วก็จะทยอยจริงเป็นหนุ่มหล่อนะคะ
สวัสดีครับผม ดอกลาคำสัญญาหน้าเต่างอยไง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 กราบไหว้บูชา พระธาตุเชิงชุม